อันนี้นะทุกคนเป็นใบกระท่อม ก็คือแบบ เอาละครับทุกคนคลิปนี้เป็นคลิปที่เสี่ยงมากๆนะฮะวันนี้นะครับเราจะมากินน้ำกระท่อมกันนะทุกคน ตากล้องเคยกินนะ ไม่เคยตากล้องบอกผมไม่เคยกินมาก่อนแต่วันนี้ผมจะลองกินกระท่อมนะครับถูกกฎหมายแล้วนะครับทุกคนกระท่อมสามารถต้มและดื่มได้นะครับทุกคนใบก็กินได้นะใบมีประโยชน์มากเลยผมไปดูใน YouTube มาเขาให้กินคู่กับโออิชิผมไม่รู้โออิชิแบบไหนนะผมดูกันผ่านแล้วก็กินกับโค้กปะถูกไหมเขาบอกให้กินกับโค้กแล้วก็ M100 เคยเห็นแบบเอาใบเนี่ยเอามาเคี้ยวแล้วก็มากินกับ M100 มันจะไอ้ดีปะเขาบอกว่ามันจะช่วยแบบในเรื่องทำงานถูกไหมช่วยในเรื่องทำงานแบบขยันนะเขาบอกให้ขยันนะ <laughs> แต่ก็บอกผมขำผมไม่ไหวละนี่วันนี้เราจะลองกินให้ดูว่ามันจะเป็นยังไงบ้างนี่ผมไม่เคยกินมาก่อนย้ำไม่เคยกินมาก่อนนะครับอันนี้นะทุกคนเป็นใบกระท่อมสดๆเลยนะเป็นใบกระท่อมสดๆเลยเขาเรียกพันธุ์อะไรนะผมไป search ใน Google มาเขาบอกว่าเป็นพันธุ์ก้านแดงนะครับเป็นพันธุ์ก้านแดงไม่เคยกินเลยว่าง่ายๆเราจะมาเริ่มนะครับเราจะมาเริ่มกินกันเลย เราจะมาลองผสม3อย่างนะครับ M100 นะครับ โค้กแล้วก็โออิชินะฮะเอาละครับทุกคนเรามาเริ่มกันเลยนะฮะเราจะมาเริ่มอันนี้เป็นน้ำกระท่อมนะครับน้ำกระท่อมแท้ๆเลยนะ กลิ่นมันเหมือนชาเลยนะกลิ่นมันเหมือนชา กลิ่นมันเหมือนใบชา เรามาลองชิมกันเราไม่เคยกินแล้วเราไม่เคยกินมาก่อนนะ ขมจริง มันเหมือนชาแต่มันขมกว่าชาชามันจะอร่อยกว่านี้นะนี่มันขมอ่ะ ขมจริงขมถ้าไม่ผสมอะไรเลยขมมากทุกคนตากล้องเอาผสมอะไรก่อน M100 ก่อนไหม เราจะมาผสม M100 ก่อนเลย ผมเคยเห็นนะเขาทำเงี้ยเอ้ย โอ้เก่งเก่งตากล้องโอ้โหเก่งเก่ง คือผมไม่เคยกินแต่เคยเห็นเขาทำ M100 มา วันนี้เมาแน่วันนี้เมาแน่หลับไม่ตื่นแน่วันนี้ อะไรก่อนนะเอาอันนี้ก่อน อันนี้ลงกันนะ คือไม่เคยกินอ่ะ มันผสมได้ปะ
ระวังเมานะ
เรานะ เมาวะ <laughs> แล้วก็บอก เนี่ยเห็นไหมทุกคนเนี่ย โอ้โห เหลือง เหลืองด้วยนะ เราจะมาลองกินแล้วว่าจะเป็นยังไงนะทุกคนไปดู เฮ้ยอร่อย อร่อยอร่อยมันแบบกลิ่นชาทั้งกลิ่นชากลิ่น M100 ผสมกันหวานหวานอยู่อร่อยอร่อยอยู่ มากินนะ ไม่เอาไม่กล้าแต่ก็บอกไม่กล้ากิน ผมจะลองให้ทุกคนดูเลยว่ามันจะเป็นยังไงนะจะเอาไปหมดนี่เลยแล้วเป็นไงวันนี้ตากล้องขับรถได้ <laughs> ให้ตากล้องขับรถไปก่อนผมไม่ขับ <laughs> กลัวตกข้างทางและกลัวเมา เอาไปก่อนเรากินให้หมดนะ จริงๆมันหวาน เอ็มร้อยมันหวาน คึกแน่วะเนี่ย <laughs> เดินไปกลางแดดอะ <laughs> มาต่อด้วยโค้กนะฮะทุกคนเขาว่าผสมโค้กก็อร่อยนะ เห็นเขาบอกกันนะผมไปดูใน YouTube นะว่าเขาให้ผสมโค้กกับอะไรไม่รู้ ผมไม่เคยกินไง ไม่กล้าใส่เยอะนะ ไม่กล้าใส่เยอะจริง ทำไมเป็นฟองอ่ะทุกคน ทำไมเป็นฟองวะใครมีความรู้นะครับว่าทำไมใบกระท่อมมันต้มแล้วมันเป็นฟอง คอมเมนต์มาใต้คลิปเลยนะผมไม่รู้นะ เดี๋ยวเรามาลองกินนะอันนี้ผสมโค้กนะ อันนี้ก็อร่อยอันนี้ก็อร่อยจริง อันนี้ก็อร่อยมันหวานอ่ะ เฮ้ยแต่มันปนซ่าๆด้วยไง มันหวานแล้วมันปนซ่าๆด้วย เรากินให้หมดเลยเดี๋ยวเรารู้ว่ามันจะเป็นไง
อย่าเมานะ
แน่นอนเมาแน่นอน ผมไม่เคยกินอ่ะ หมดไปแล้วครับโค้กนะฮะกระท่อมผสมโค้กอย่างสุดท้ายนะครับปลาส้มอย่างสุดท้ายนะครับปลาส้มปลาส้ม ปลาส้ม กระท่อมกระท่อมโอ้ยปลาส้ม อายเลย กระท่อมนะครับผสมโออิชินะจะดูว่าเป็นไงบ้างนะครับเฮ้ยแต่มันผสมหลายอย่างนะผสมเยอะอะแต่ ผมไม่เคยกินไงก็เลย ดูมาแค่นี้ว่ามันผสมอะไรบ้างนะอย่างสุดท้ายนะครับเราจะมาผสมโออิชินะครับ กินเข้าไปมันร้อนคอ ไม่รู้ว่าอาการมันเป็นเงี้ย อุ้ยอันนี้ใส่เยอะเลย เราจะไปดูโออิชิอย่างสุดท้ายว่ามันจะเป็นยังไงนะ น้ำกระท่อมสดๆนะฮะ ดูครับ โอ้โหครึ่งแก้วดูทุกคนครึ่งแก้ว เฮ้ยแต่นี้มันเป็นฟองเพราะมันไม่ซ่าถูกไหมเราจะมาลองฮะ
เป็นไง
เป็นไงเฮ้ย
รสชาติ
เฮ้ยได้เหมือนชาเลยชาผสมชา เหมือนชาผสมกับชา
รสชาติกับชามารวมกันนะ
ใช่มันชารวมกัน หอมหอมอันนี้หอมอยู่อันนี้หอมอยู่ เฮ้ยแต่มันอร่อยอร่อยจริงอันนี้อร่อยจริงทุกคนผสมกับโออิชิอร่อยจริง มันแบบเหมือนเรากินชาปกติเลยอะ เหมือนเรากินชาปกติเลย หมดไปแล้วนะครับ3อย่างนะครับ เราจะมาดูรอดูว่าอาการจะเป็นไงนะไม่เคยกินมาก่อนแล้วอาการจะเป็นไงผมเคยถามเพื่อนว่าคนไม่เคยกินจะเป็นไงเพื่อนบอกว่าไงรู้ป่ะ เมาแน่มึง <laughs> เมาแน่มึง เพื่อนรู้ว่าเมาแน่ จริงๆผมไม่เคยกินมาก่อนและเราอาจจะเมาได้นะฮะใครที่ไม่เคยกินมาก่อนนะครับแนะนำนะครับอย่ากินเยอะนะอย่ากินเยอะเราควรกินน้อยๆแค่ลองจิบๆก่อนไง
ไม่เอาแบบว่าเอาสี่อย่างเนี้ยมาเทรวมกัน
ฮะ
เอาทั้งสี่อย่างเนี้ยเทรวมกัน
สี่อย่างเทรวมกันทุกคนตากล้องผมบอกว่าเอาสี่อย่างเทรวมกันจัดให้ไปเดี๋ยวลองว่าจะเป็นไงตามคำขอของตากล้องสี่อย่างเทรวมกัน ไม่ ว่าไม่ดีแต่วะก็ดีนะเดินทั้งวี่ทั้งวันเลยวันนี้ ทุกคนดูจับตาดูนะ
รสชาติจะเป็นยังไง
จะเป็นยังไงนะฮะจะเป็นยังไง นี่ ตากล้องขำตากล้องยิ้มตากล้องยิ้มคน สามอย่างดิเราลองมาดิสามอย่าง อย่าลองดูอย่าลองดูว่าจะเป็นยังไง ตากล้องคิดอะไรแบบพี่เลนมากเลยนะ โอ้ขำอยู่หลังกล้องแต่ไม่ลองกินเองขำอยู่หลังกล้องทุกคนแต่ไม่ลองมากินนี่เฮ้ยแต่สีดีนะแต่สีสวยเลย กินหอมอยู่ลองกินแล้วนะ แต่หอมชาจริงอ่ะ
ไงรสชาติ ปลาแรมปลาแรมมัน
อร่อย อร่อย
ไม่ปลาแรมเหรอ
ไม่นะคือมันอร่อยอ่ะ มันผสมกันแต่มันบอกไม่ถูกว่าเป็นรสอะไรอ่ะ ก็คือเอ็มนำก่อน โค้กตามแล้วก็โออิชิตาม
รู้สึกไงบ้างกับการชิมรสชาติ
รู้สึกว่า เราจะดีดขึ้นมา 50% คือแบบถ้าเราไปโดนแดดเนี่ย ก็คือแบบ ถ้ามันร้อนอ่ะ เขาบอกว่ากระใบกระท่อมเนี่ยกินแล้วแบบสู้แดดและอีกอย่างนะเขาบอกว่า ให้กินใบกระท่อมเนี่ยกับเอ็มร้อยพอมันดีดนะ มันดีดจริงป่ะเราต้องมาลอง
อีกแก
อีกแล้วตากล้องบอกอีกแล้ว <laughs> ตากล้องคงคิดในใจว่า ปอนติดใจใช่ไหมอย่างเงี้ย <laughs> ปอนติดใจใช่ไหม คือเรามาลองให้ทุกคนดูว่ามันจะเป็นไงสรรพคุณจะเป็นไง เขาบอกให้รูด แต่ทำมันชำนาญนะทำเหมือนชำนาญ <laughs> นี่แล้วก็กินกับ M100 ผมเคยเห็นเขากินนะผมไม่เคยกินผมเคยเห็นเขากิน เขาบอกว่าให้กินกับ M100 ทุกคน1 2 3มา ผมเปิดไม่ได้กิน
เป็นไง
เป็นไงแล้วกล้องหาวเป็นไง ถ้ากินกับ M100 อ่ะ ไม่ค่อยขม เพราะน้ำ M100 กบหมดเลย ถ้ากินกับ M100 กินได้เลยแต่ถ้ากินเปล่าๆมันกินไม่ได้เลย หมดเกลี้ยง ดีดแน่ไม่ได้ทุกคน บอกเลยวันเนี้ยดีด หมดแล้วทุกคนของที่เรามาลองนะมีทั้งน้ำกระท่อม โค้ก
เมาแน่นอน
โค้กแล้วก็โออิชิ ใช่ไหมใบเขาแช่ตู้เย็นไม่งั้นมันจะเหี่ยวแต่ก็ไม่กล้ากินคือเมื่อกี้หลังกล้องเดินไปหยิบให้กินไม่กล้ากิน <laughs> สำหรับวันนี้ครับก็พอแล้วนะครับเราไม่กินอีกแล้วรู้สึกตอนนี้ว่าแบบ พองโตหัวใจพองโตแล้วก็รู้สึกอยากทำงานนะฮะรู้สึกอยากทำงานและอยากทำคลิปต่อไปเพื่อให้ทุกคนดูนี่เป็นไงอะชงเก่งชงเก่งนี่นะครับพอแค่นี้นะทุกคน เดี๋ยววันหลัง เราจะมาทำคลิปพวกนี้อีกนะครับนั่งตัดต่อทั้งวันเลยนะกินใบนี้เลยนะนั่งตัดต่อทั้งวัน แต่ก็บอกโหนั่งตัดต่อ <laughs> ไปด้วยทุกคนบ๊ายบาย